Hello 안녕하세요 นี่ฮะสบายดีจ้า วันนี้เราจะมา unbox เปิดกล่องเจ้าตัวนี้ ว้าว ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย เจ้าวัวนั่นเองวัวคาบขวดนม โอ้โห baby cow หรือเปล่าเนี่ย ไปเลย
Cow.
ไปสิ เอาไป ไป ดิงดอง ดิงดอง โอ้โห ดูสิ สวยมาก ๆ เลยนะตัวนี้อู้ต่อมาเป็นเจ้า bee ผึ้ง bee นั่นเอง ว้าว ว้าว ผึ้งนะ ไม่ใช่แมลงวัน ดูสิ ว้าว
Bee.
มีเสียงมีไฟเดินได้ชนถอย โอ้โอ มีเจ้า dinosaur ไทรเซราทอปด้วย กดสวิตช์ตรงนี้ ว้าว เหมือนตอนนี้เรากำลังอยู่ในดินแดน dinosaur เลยน้องๆ
Triceratops.
ว้าว ว้าว เรามีวัวสองสีด้วย เราจะมาวิ่งแข่งกันนะ พร้อมหรือเปล่า พร้อมหรือเปล่า พร้อมยัง อ่าหนึ่งสองไป ว้าว เหมือนสีเขียวจะแรงกว่านะน้องๆ เพราะสีขาวขาเป๋นิดนึง โอ้โห โอ้จุ๊บจุ๊บกันด้วย ว้าว มีเจ้ากระต่ายน้อยด้วย rabbit กดสวิตช์ตรงนี้นะ
Okay.
Rabbit.
ยูกระดิ่งหู ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราไง กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ด้วย กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ล่ะ bye bye ฮู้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 